บัญญัติไตรยางศ์คือการหาค่าที่ 4 ในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะคะ เมื่อมีค่าที่ทราบแล้ว 3 ค่า ค่าที่ทราบแล้ว 3 ค่าหมายความว่าในโจทย์ส่วนใหญ่จะมีตัวเลขในโจทย์นั้น 3 ตัวนะคะ หรือ 3 จำนวนค่ะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นตัวอย่าง ดินสอ 5 แท่งราคา 65 บาท ถ้าซื้อดินสอ 9 แท่งจะต้องจ่ายเงินกี่บาท 3 ค่าที่หมายถึงตรงนี้ก็คือเลข 5 เลข 65 และเลข 9 นะคะ เพื่อจะไปหาค่าที่ 4 ซึ่งก็คือคำตอบของโจทย์ที่ถามว่าจะต้องจ่ายเงินกี่บาท การหาคำตอบของโจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์นะคะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือนำตัวเลขทั้ง 3 จำนวนนั้นมาเทียบกันเพื่อหาจำนวนที่ 4 ค่ะ วิธีการในการหาคำตอบก็คือ จะนำตัวเลขมาคูณและหารกันตามลำดับค่ะ ไปดูตัวอย่างโจทย์ปัญหา และไปลงมือทำพร้อมกันในหน้าที่ 5 ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด 4.2 นะคะ แสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ หน้าที่ 5 เป็นต้นไปนะคะ มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะนักเรียน ข้อที่ 1 น้ำซอสปรุงรส 7 ลิตร บรรจุขวดให้มีปริมาณเท่ากันได้ 14 ขวด น้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุขวดได้กี่ขวด อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดูค่าทั้ง 3 ค่าที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะคะก็จะมีของน้ำซอสนะคะ 7 ลิตรนะคะ ค่าที่ 2 คือ 14 ขวดนะคะ และค่าที่ 3 คือ 1 ลิตรนะคะ โจทย์ถามว่า น้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุได้กี่ขวด มีหน่วยจำนวน 2 หน่วยนะคะ หน่วยที่ว่านี้ก็คือหน่วยลิตรและหน่วยขวดค่ะ มี 2 หน่วยนะคะ อันนี้คือบรรทัดแรกคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ น้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุได้กี่ขวด โจทย์ถามกี่ขวดค่ะ เราจะนำสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมาเขียนไว้ข้างหลังนะคะ ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามก็คือหน่วยของคำว่าขวด และสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือหน่วยลิตร แบบนี้ค่ะ เราจะเขียน 2 บรรทัดเพราะอะไรไปดูเลยนะคะ บรรทัดแรกเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ครูจะเขียน บรรทัดแรกคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และบรรทัดที่ 2 คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ บรรทัดแรกสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ น้ำซอสปรุงรส 7 ลิตรนะคะ ครูจะเติมเลข 7 ลงไป บรรจุขวดให้มีปริมาณเท่ากันได้ 14 ขวด คือ 7 ลิตรเนี่ยเท่ากับ 14 ขวด ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ บรรทัดนี้นะคะ น้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร จะบรรจุได้กี่ขวด ตรงนี้เรายังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม เราจะให้ตัวที่อยู่ตรงข้ามนะคะ คูณกัน ก็จะเป็น1คูณ14นะคะ อยู่ตรงข้ามกัน1คูณ14 หรือ 14คูณ1 อันเดียวกันค่ะ ส่วนตัวที่อยู่ตรงข้าม ที่ไม่มีคู่ก็คือเลข 7 เอามันมาอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะกลายเป็นหาร เราก็จะได้ เหมือนเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ 14คูณ1ส่วน7นะคะ ก็คือสามารถหาคำตอบได้โดยการนำ14 ไปคูณ1 ได้ 14 และนำ14 ไปหาร 7 นะคะ 14คูณ1ได้ 14 ต่อไปก็นำไปหาร 7 7 2 14 คำตอบก็คือ 2 เท่ากับต่อท้ายเลยค่ะ เท่ากับ 2 ขวดนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือเท่ากับ 2 ขวด แต่ถ้านักเรียนสามารถตัดทอนได้นะคะ ให้นักเรียนนำไปตัดทอนกันค่ะ เช่น 14 กับ 7 นะคะ อยู่ในสูตรคูณแม่ 7 เราก็จะใช้แม่ 7 เป็นตัวตัดทอนค่ะ ขีดทับ 7 และขีดทับ 14 แบบนี้นะคะ ท่องแม่ 7 ค่ะ 7 คูณอะไรได้ 14 7 2 14 7 คูณอะไรได้ 7 7 1 7 แบบนี้ค่ะ จาก 14 ก็กลายเป็น 2 นะคะ 2 คูณ 1 ได้เท่ากับ 2 2 หาร 1 ได้เท่ากับ 2 ก็จะได้คำตอบคือ 2 ขวดเท่ากันนะคะ จากนั้นก็เขียนตอบค่ะ เราต้องลอกสิ่งที่โจทย์ถามมาทั้งหมดเลย น้ำซอส ปรุงรส 1 ลิตร บรรจุขวด ได้ 2 ขวด ข้อที่ 1 เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นการหาค่าที่ 4 นะคะ ของโจทย์ปัญหา เป็นการหาค่าที่ 4 อันนี้คือค่าที่ 1 ค่าที่ 2 ค่าที่ 3 นะคะ และคำตอบก็คือค่าที่ 4 ค่ะ ในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะคะ ในบางข้อที่ไม่ได้เน้นวิธีทำนักเรียนสามารถหาคำตอบด้วยวิธีใดก็ได้นะคะ และการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่นิยมใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ค่ะ ข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ติ๋มซื้อเนื้อไก่สด 5 กิโลกรัม จ่ายเงิน 400 บาท เนื้อไก่สด 1 กิโลกรัม ราคาเท่าใด 3 ค่าที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ 5 กิโลกรัม 400 บาท แล้วก็ 1 กิโลกรัมนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือราคาเท่าใด ราคาเท่าใด หน่วยของราคาเป็นอะไรคะ หน่วยของราคาเป็นบาทค่ะ คำว่าเท่าใดหรือคือคำว่ากี่บาทแบบนี้ก็ได้นะคะ ความหมายเดียวกัน ภาษาไทยมันสามารถพลิกแพลงคำได้นะคะ หน่วยที่โจทย์ถามก็คือหน่วยเป็นบาทค่ะ เราจะให้หน่วยเป็นบาทอยู่ข้างหลังสุด เพราะว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม แบบนี้ค่ะ หน่วยเป็นบาทอยู่หลังสุดแบบนี้นะคะ ทีนี้หน่วยอะไรอยู่ข้างหน้าคะของข้อนี้ นั่นก็คือหน่วยคำว่ากิโลกรัมค่ะ เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ บรรทัดแรกคือโจทย์กำหนดนะคะ ตัวหนังสือสีชมพูนักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนนะคะ เพราะว่าคุณครูแค่เขียนให้ดูว่าบรรทัดแรกคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ บรรทัดที่2คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ติ๋มซื้อเนื้อไก่สด 5 กิโลกรัม จ่ายเงิน 400 บาท แสดงว่าไก่ 5 กิโลกรัม จ่ายเงิน 400 บาท ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ก็คือ เนื้อไก่สด 1 กิโลกรัม ราคาเท่าใด ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเลข 1 ค่ะ 1 กิโลกรัมเท่ากับเท่าใด ตรงนี้เรายังไม่รู้นะคะ เพราะเรายังไม่ได้คิดคำตอบ ทีนี้เราก็จะจับคู่ตัวเลขนะคะ เลขที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ให้นำมาคูณ ก็คือ 1 กับ 40 เนี่ยอยู่ตรงข้ามกัน นำมาคูณค่ะ ก็จะได้ 400 คูณ 1 ไม่ใช่ 40 นะคะ 400 คูณ 1 หรือ 1 คูณ 400 ก็ได้นะคะ ความหมายเดียวกัน ก็จะได้เท่ากับ 400 คูณ 1 ส่วนด้วยเลขอะไรคะที่อยู่ตรงข้ามและยังไม่ได้นำมาเขียน นั่นก็คือเลข 5 นะคะ ไม่มีคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นให้มันอยู่ข้างล่างค่ะ กลายเป็นหารนะคะ วิธีการทำก็คือถ้าตัดทอนได้นักเรียนก็จับคู่ตัดทอน 400 กับ 5 นะคะ แต่ถ้าตัดทอน เฮ้ย เลขมันเยอะไป เดี๋ยวไม่มั่นใจว่าจะตัดทอนถูกหรือเปล่า นักเรียนนำมาหารเลยค่ะ อันดับแรกนำมาคูณก่อน 400 คูณ 1 ได้ 400 เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะนำ 400 ที่ได้ไปหารด้วย 5 ค่ะ ตั้งหารเลยนะคะ 400 หารด้วย 5 ค่ะ 5 คูณอะไรได้ 4 ไม่มีเราก็เติม 0 นะคะ ขยับมาเป็น 40 5 คูณอะไรได้ 40 5 8 40 ลบกันเหลือ 0 บางคนตอบเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่า 0 ตัวนี้ค่ะยังไม่ได้เอาลงมานะคะ อยู่กับ 0 ก็กลายเป็น 0 5 คูณอะไรได้ 0 คะ 5 คูณ 0 ได้ 0 พอดีค่ะ ลบกันเหลือ 0 คำตอบก็คือ 80 นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นไก่ 1 กิโลกรัมก็จะต้องจ่ายเงิน 80 บาท เขียนตอบค่ะ เนื้อไก่สด 1 กิโลกรัม ราคา 80 บาท เรียบร้อยค่ะ ข้อที่ 2 ต่อไปข้อที่ 3 วันดีซื้อสมุด 9 เล่ม ราคาเล่มละ 25 บาท วันดีต้องจ่ายเงินเท่าใด ข้อนี้คิดแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ หรือจะคิดเป็นการคูณมาเลยก็ได้นะคะ ข้อนี้นะคะ วันดีซื้อสมุด 9 เล่ม ราคาเล่มละ 25 บาท อยากรู้ว่า 9 เล่มเนี่ยต้องจ่ายเงินเท่าใด เราก็หาคำตอบได้ด้วยวิธีการคูณนะคะ นำ 25 มาคูณ 9 แบบนี้ก็สามารถหาคำตอบได้เช่นกันค่ะ 9 คูณ 5 ได้ 45 ทด 4 9 2 18 บวกอีก 4 เป็น 22 แสดงว่าวันดีต้องจ่ายเงิน 225 บาท แต่ถ้าเขาให้ทำแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราจะเขียนยังไง และทำไมมันไม่มีค่าที่ 3 ที่จริงมันมีค่าที่ 3 อยู่ในซ่อนอยู่ในโจทย์นะคะ ซึ่งมันไม่มีตัวเลขโผล่มา เราจะต้องใช้การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือมีคำว่า 9 เล่ม เล่มละ 25 บาท คำว่าเล่มละนี่แหละค่ะ เล่มละตรงนี้ก็คือ 1 เล่ม 25 บาท วันดีต้องจ่ายเงินเท่าใด จ่ายเงินเท่าใด เงินมีหน่วยเป็นบาทนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามบาทว่ากี่บาท เราจะต้องเขียนคำว่าบาท บอาทบาทไว้ข้างหลังค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม แต่ข้างหน้าจะเป็นหน่วยอะไรคะ หน่วยคำว่าเล่มค่ะ โจทย์ประเภทนี้นะคะ แต่ละข้อจะมี2หน่วยให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็ดูว่าหน่วยไหนที่โจทย์ถามนำมาเขียนข้างหลังสุด หน่วยไหนที่โจทย์กำหนดมานะคะ เขียนไว้ข้างหน้า บรรทัดแรกสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์กำหนดให้ไหมว่า9เล่มเนี่ยกี่บาท 9 เล่มกี่บาทนี่คือโจทย์ถามนะคะ เพราะฉะนั้นเลข9จะต้องอยู่บรรทัดล่าง แล้วเรามาดูบรรทัดแรกว่าจะเป็นเลขอะไร บรรทัดแรกก็คือตรงนี้ค่ะ ราคาเล่มละ 25 บาท ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนด แสดงว่า1เล่มราคา 25 บาท และถ้า9เล่มล่ะ เราก็เขียนเลข9นะคะ จับคู่กันค่ะ 25 คู่กับ 9 นะคะ ก็จะเป็น 25 คูณ 9 ตัวที่ไม่มีคู่ก็คือเลข 1 นะคะ นำลงมาอยู่ข้างล่างกลายเป็นหารค่ะ จำนวนใดก็ตามที่หาร 1 ก็จะมีค่าเท่าเดิม ซึ่งก็แปลว่าเราไม่ต้องนำไปหาร 1 ก็ได้คำตอบเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะนำ 25 ไปคูณ 9 ซึ่งก็คือตรงนี้ค่ะ 225 หาร 1 ก็ได้ 225 เท่าเดิม เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ตอบ วันดี ต้องจ่ายเงิน 225 บาท ต่อไปมาดูหน้าที่ 6 กันนะคะ ข้อที่ 4 ท่อน้ำยาว 3.6 เมตร นำมาตัดเป็นท่อน ยาวท่อนละเท่าๆกันได้ 4 ท่อน ท่อน้ำแต่ละท่อนยาวเท่าใด โจทย์ถามหน่วยอะไรคะนักเรียน ท่อน้ำแต่ละท่อนยาวเท่าใด หน่วยความยาวของท่อน้ำในข้อนี้คือหน่วยคำว่า เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะนำคำว่าเมตรมาเขียนไว้ข้างหลังนะคะ แล้วอีกหน่วยหนึ่งคือคำว่าอะไรเอ่ย ดูสิคะ มีคำว่าอะไร เมตรเขียนไปแล้ว นี่ค่ะ หน่วยจะอยู่หลังตัวเลขนะคะ คือคำว่าท่อน แสดงว่าหน่วยข้างหน้าก็คือคำว่าท่อน เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เรามาดูซิเราจะเติมเลขอะไรดี เราก็ต้องไปวิเคราะห์โจทย์ค่ะ ดูว่ามันเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้หรือเปล่านะคะ ท่อน้ำยาว 3.6 เมตร นำมาตัดเป็นท่อนยาวท่อนละเท่าๆกันได้ 4 ท่อน แสดงว่า 4 ท่อน มีความยาว 3.6 เมตร เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ จะเติมเลข 4 นะคะ 4 ท่อนเท่ากับ 3.6 เมตร แล้วอีกตัวเลขหนึ่งคืออะไร อีกตัวเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนนะ อีกตัวหนึ่งคือนี่ค่ะ สิ่งที่โจทย์ถาม ท่อน้ำแต่ละท่อน แต่ละท่อนหมายความว่า 1 ท่อนยาวเท่าใด แต่ละท่อนน่ะยาวเท่ากันทุกท่อนเลย แสดงว่าเราก็ต้องเขียนเลข 1 นะคะ วิธีการคิดเลขที่อยู่ตรงข้ามกันนำมาคูณกันนะคะ ที่มีคู่ก็จะได้ 1 คูณ 3.6 หรือ 3.6 คูณ 1 อันเดียวกันค่ะ ตัวที่ไม่มีคู่และอยู่ตรงข้ามกันจะนำมาหารไว้ข้างล่างนะคะ นั่นก็คือส่วนด้วยเลข 4 ค่ะ นำ 3.6 ไปคูณ 1 ได้ 3.6 เท่าเดิมนะคะ คูณ 1 ก็ได้เท่าเดิม จากนั้นก็จะนำไปหารด้วย 4 ค่ะ ตั้งหารเลยหารทศนิยมนะคะ ใส่จุดที่คำตอบให้ตรงกันค่ะ ปิดนะคะ หารทีละตัว 4 คูณอะไรได้ 3 ไม่มีค่ะ เติมเลข 0 นะคะ ขยับมาค่ะ คิดซะว่าตรงนี้ไม่มีจุดนะคะ พอขยับมาก็จะกลายเป็น 36 4 คูณอะไรได้ 36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 คูณ 9 ได้ 36 ค่ะ เขียนเลข 9 นะคะ เขียน 36 ลงไป เราก็ลบกันนะคะ 6 ลบ 6 เหลือ 0 เหลือ 0 ค่ะ พอดีเลยนะคะ คำตอบก็คือ 0.9 เมตรค่ะ เท่ากับ 0.9 เมตร ตอบ ท่อน้ำแต่ละท่อน ยาว 0.9 เมตร ข้อที่ 5 จอยจ่ายค่าจ้างปูกระเบื้อง 40 ตารางเมตร เป็นเงิน 10,000 บาท ช่างคิดค่าจ้างปูกระเบื้องตารางเมตรละเท่าใด สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ มีหน่วยตารางเมตร หน่วยเป็นบาทนะคะ โจทย์ถามช่างคิดค่าจ้างปูกระเบื้องตารางเมตรละเท่าใด ค่าจ้างมีหน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นบาทค่ะ เพราะฉะนั้นเขียนคำว่าบาทไว้ท้ายสุดนะคะ อีกหน่วยหนึ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ก็คือคำว่า ตารางเมตรค่ะ ตารางเมตรเขียนย่อได้ดังนี้ค่ะ ตอเต่ารอเรือจุดมอม้าจุดนะคะ ตารางเมตรค่ะ เขียนตัวย่อนะคะ แต่คำว่าบาทไม่นิยมเขียนตัวย่อนะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่าจะเติมเลขอะไรบ้าง อันดับแรกค่ะ เขาบอกว่าจอยจ่ายค่าจ้างปูกระเบื้อง 40 ตารางเมตร เป็นเงิน 10,000 บาท เราก็เติมเลข 40 เท่ากับ 10,000 บาท บรรทัดสุดท้ายโจทย์ถามค่ะ ช่างคิดค่าจ้างปูกระเบื้องตารางเมตรละ ตารางเมตรละก็คือเลข 1 นะคะ 1 เท่าไหร่ตรงนี้ต้องคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะจับคู่นะคะ ตัวไหนมีคู่ นี่ค่ะ 1 คูณ 10,000 นะคะ หรือ 10,000 คูณ 1 อันเดียวกันค่ะ คูณ 1 ส่วนด้วยหรือหารด้วยนะคะ ตัวที่ไม่มีคู่ก็คือ 40 ค่ะ แล้วนักเรียนก็คิดนะคะ หาคำตอบว่าข้อนี้ช่างคิดตารางเมตรละเท่าใด ถ้านักเรียน ตรงนี้ถ้ามันเขียนไม่พอนะคะ นักเรียนขยับหน่วยมันมาเพื่อจะเขียนคำตอบนะคะ ตรงนี้ค่ะ หาคำตอบมานะคะ นักเรียนเป็นคิดเองนะคะ ข้อที่ 5 กับข้อที่ 6 แล้วก็ตอบมาเลยนะคะ ข้อที่ 6 ขนมกล่องหนึ่งมี 8 ชิ้น อารีรัตน์ซื้อขนม 7 กล่องได้ขนมกี่ชิ้น ข้อนี้คล้ายๆกับข้อที่เคยทำให้ดูเมื่อกี้นั่นก็คือข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 6 ทำเองค่ะ วันนี้ทำ 6 ข้อ คุณครูทำให้ดูแล้ว 4 ข้อครึ่งนะคะ ก็ลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ส่งงานเวลา 4 โมงเย็นในอัลบั้มเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ